<coughs> โอเคเอาล่ะ เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว ผมก็ได้ถามเพื่อนๆไป ว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เล่น Minecraft Edition ไหนกัน ซึ่งที่ผมใส่ไว้ก็มี Minecraft Java Minecraft Bedrock และก็ Minecraft Pocket Edition ที่มันอยู่ในโทรศัพท์ ซึ่ง Minecraft ในโทรศัพท์มันก็คือเวอร์ชัน Bedrock เหมือนกันนะนะ และในโพสต์นี้ก็มีคนโหวตถึง หมื่นแปดพัน คนเลยอะนะ และใช่ พวกนายโดนหลอกใช้ในการทำคอนเทนต์นี้อยู่ โดยที่ผลโหวตส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่กับ Java Edition ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย หรือว่า หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คนโดยประมาณ และสำหรับ Minecraft Bedrock ที่บวก Minecraft ในมือถือไปด้วย ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์หรือว่า หกพันห้าร้อย คนนั่นเอง ซึ่งมันก็ต่างเกือบสองเท่าเลยอะนะ แต่ถ้าให้พูดตามตรง แค่การ research เล็กๆแค่นี้ เราก็เอามาตอบไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ว่าเวอร์ชันไหนดีกว่ากัน จะเป็น Minecraft Java หรือว่า Minecraft Bedrock กันนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูกัน ผมก็ขอฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์กันด้วยล่ะ เอาล่ะ ไปกันเลย โอเคโอเคโอเคตอนที่เราจะไปตัดสินกัน ผมก็ขอบอกก่อนเลยว่าผมก็เป็นผู้เล่น Minecraft Java ซึ่งผมก็จะพยายามเป็นกลางให้มากที่สุด และบทสรุปของคลิปนี้ก็มาจากความคิดของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น และก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนี้ ผมก็ได้เล่น Minecraft Bedrock มาเป็นระยะหนึ่งแล้วอะนะ ซึ่งเราก็จะมาตัดสินกัน โดยที่ผมก็มีหัวข้อหลักเป็นจำนวน เจ็ด ข้อด้วยกัน และก็หนึ่งหัวข้อย่อยที่จะได้คะแนนแค่ครึ่งเดียว โดยที่แต่ละหัวข้อจะมีตั้งแต่ศูนย์คะแนนจนไปถึง สิบ คะแนน เอาเป็นว่าเราก็ไปเริ่มหัวข้อแรกกันเลยดีกว่า หัวข้อที่ หนึ่ง ความหลากหลาย ซึ่งมันก็หมายถึงฟีเจอร์ในเกม ฟีเจอร์นอกเกมเช่นพวก mod Resource Pack Shader ซึ่งของต่างๆใน Marketplace ของ Bedrock ก็นับอยู่ในนี้ด้วยอะนะ เรามาเริ่มจากฟีเจอร์ในเกมกันก่อนเลยดีกว่า และใน Minecraft Bedrock ก็มีฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากที่สุด นั่นก็คือหม้อนี้นี่เอง ซึ่งเราก็สามารถโยนสีอะไรก็ได้ลงไป แล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อผ้าจากในหม้อนี้ได้เลย และสิ่งที่ผมอวยมากที่สุดใน Minecraft Bedrock ก็คือเราสามารถโยนยาเข้าไปในหม้อ แล้วก็เอาลูกธนูมาจุ่มได้เลย ซึ่งมันก็ใช้ยาแค่สามขวด ในการจุ่มลูกธนูหนึ่ง stack ซึ่งฟีเจอร์นี้ใน Java ก็ไม่มีอะนะ เพราะว่าเราก็ต้องไปตบมังกรก่อน ถึงจะได้ลูกธนูนี้มาใช้ ซึ่งสิ่งที่ Bedrock มีแต่ว่า Java ไม่มี มันก็ยังมีอีกเยอะเลยอะนะ เช่นหิมะที่มีแรงโน้มถ่วง วางหิมะบนดอกไม้ได้ สีของใบไม้ที่เปลี่ยนตามหิมะ ใช้เชือกผูกเรือได้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไปทำไม วางสิ่งของ redstone บน piston ได้ เอาสมุดไฟไปจุดไฟได้ หรือเอาตัวเราที่ติดไฟไปจุดไฟได้เหมือนกัน armor stand มีแขน แล้วมันก็เต้นได้ด้วย ตั้งชื่อเรือก็ได้เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือฟีเจอร์ใน Minecraft Bedrock อะนะ ซึ่งในหัวข้อนี้ก็ดูเหมือนว่า Java จะแพ้ใช่ไหมล่ะ แต่แต่เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้พูดของ Java เลย <laughs> กินอาหารและเลือดรีเร็วกว่า กดเมนู เอฟ สาม ได้ ใช้ขนแกะเป็นเชื้อเพลิง จะพิมพ์คำหยาบอะไรก็ได้ ลงไปในแชท มีโหมด hardcore กด เอฟ สอง ถ่ายรูปก็ได้อะนะ เปลี่ยนโหมดในเกมได้แบบไม่ต้องพิมพ์ เสก command block แล้วก็รูปอะไรก็ได้ที่ต้องการ แบบไม่ต้องพิมพ์ มี shader resource pack และก็ mod ต่างๆอีกมากมาย
แต่สามอย่างที่พูดมาเมื่อกี้ Minecraft Bedrock ก็มีเหมือนกันนะใน Marketplace น่ะ
นั่นนายพูดอะไรออกมา โย่ add-on ทั้งหมดตั้ง หนึ่งพันแน่มาดูของ Java บ้างดีกว่า นี่แค่ mod อย่างเดียวนะเนี่ย เอาเป็นว่าความหลากหลาย ผมให้ Java ที่ เก้าจุดห้า คะแนนแล้วกัน ส่วน Bedrock ก็เอาไป หกจุดห้า แล้วกันนะ โอเค แล้วเราก็มาต่อกันที่หัวข้อที่ สอง กันเลยดีกว่า และมันก็คือความสนุกนี่เอง เรื่องปกติเช่นการตัดไม้ หรือว่าเอาชีวิตรอดทั่วไป ผมก็มองว่ามันก็สนุกเหมือนกันนะนะ เพราะว่ามันก็คือ Minecraft เหมือนกัน ส่วนเรื่องฟีเจอร์ต่างๆ แบบไม่ใช้ mod ผมก็มองว่า Bedrock สนุกกว่า แต่ว่าถ้าหากเกี่ยวกับ mod ผมก็ให้ Java ไปเต็มๆเลย การสร้างบ้านผมก็ให้ Bedrock เพราะว่า detail มันก็ดูเยอะกว่า ส่วนใน Creative Mode ผมก็มองว่า Java มันสะดวกกว่าเยอะเลย เพราะว่าใน Bedrock ก็จัดของดูรกไปหน่อย แถมเราก็ต้องกดปุ่มบวกก่อน ถึงจะเลือกวัสดุพวกนี้ได้ ส่วนเรื่องกราฟิกและความดูดี ผมก็ต้องให้ Java เหมือนกันนะนะ เพราะว่าใน Bedrock มันก็ดูมีหญ้าน้อยไปหน่อย และน้ำใน Bedrock ก็ตกลงไปโดนปลาหมึกยักษ์กินตายแน่นอน และเรื่อง redstone ผมก็มองว่า Bedrock ก็น่าจะสนุกกว่านะ เพราะว่าการที่เราสามารถวางปุ่ม หรือว่าวงจร redstone ต่างๆ บน piston ได้ มันก็น่าจะทำอะไรได้เยอะเลย แต่ว่าหากเรากลับมาเรื่อง add-on หรือว่าพวก mod และก็ shader ต่างๆ ใน Minecraft Bedrock เราก็ต้องซื้อพวก mod shader และก็ map ต่างๆ ด้วยเงินของเรา เช่น map One Block อันนี้ที่เราก็สามารถโหลดฟรีได้ใน Java แต่ใน Bedrock กลับเอามาขายตั้ง สี่ร้อยเก้าสิบ coin หรือประมาณตั้ง หนึ่งร้อย บาท เออแค่จะเล่น map ต้องจ่ายตังค์ด้วยเหรอเนี่ย หรือว่า mod อันนี้ที่ใน Java เราก็สามารถโหลดได้ฟรี แต่ว่าใน Bedrock เราก็ต้องจ่ายถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ coin หรือตั้งเกือบ สามร้อย บาทเนี่ย นี่มันเกมคนรวยเหรอวะเนี่ย ซึ่งผมก็ขอบอกตามตรงเลย การที่เราซื้อเกมมาแล้ว แล้วก็ต้องซื้อ mod เพิ่มอีก ผมก็ขอบอกเลยว่ารับไม่ได้แน่นอน ซึ่งผมก็จะให้คะแนน Java ไปเลย อีก สอง คะแนน ส่วนเรื่องการ พี วี พี ผมก็ให้ทั้งคู่เหมือนกันเลยอะนะ น่าจะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน ส่วนเรื่องโหมด hardcore อันนี้ผมก็ไม่ซีเรียสมากอะนะ แต่ว่าก็ต้องให้ Java เข้าไป เพราะว่าก็มีบางคนที่สนุกกับโหมด hardcore เหมือนกัน แล้วก็เรื่องสุดท้าย เรื่องการพิมพ์ command ผมก็ขอบอกเลยว่า Bedrock ก็สะดวกกว่าเยอะเลย เพราะว่าก็มีบอกทุกอย่างที่เราต้องการ ซึ่งใน Java ก็เหมือนปล่อยกินหญ้าเลยอะนะ ตรงนี้ต้องใส่อะไรต่อวะเนี่ย แต่ว่าถ้าหากเราเก่ง command จริงๆ ผมก็มองว่า Java ทำอะไรได้เยอะกว่า แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าของ Bedrock ใช้ง่ายกว่าจริงๆ ผมก็จะให้ Java ครึ่งคะแนน และก็ Bedrock หนึ่งคะแนนละกันนะ โดยบทสรุปความสนุกของ Java ก็ได้ไป แปดจุดห้า คะแนน ส่วน Bedrock ก็ได้ไป หก คะแนน โอเคเอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องง่ายๆกันเลยดีกว่า เช่นความเข้าใจง่าย ถ้าสมมติเราเป็นผู้เล่นใหม่ หรือว่าเป็นผู้เล่นธรรมดา ที่ไม่อยากเปิด YouTube ดูวิธีการเล่น หรือว่าสร้างฟาร์ม auto ต่างๆ เวอร์ชันไหนจะเล่นง่ายกว่ากัน เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการใช้อาวุธ ซึ่งผมก็ชัวร์มากเลยนะข้อนี้ว่าผู้เล่นใหม่ทุกคน หรือว่าคุณที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ต้องชอบการกดตีรัวๆแน่นอน ซึ่งใน Java ก็มีหลอดนี่ขาดความเจริญอยู่นะ เอาไปเลย สอง คะแนน การเล่นเอาชีวิตรอด กระโดดลงน้ำก็รู้วิธีการสร้างเรือเหมือนกัน เอาไปกันคนละ สอง คะแนน เรื่องความง่าย ใน Minecraft Java เราสามารถรีเลือดได้ไวกว่า ดาบสามารถตีเป็นวงกว้างได้ บอส Wither โคตรกาก Magma Cube ใน Bedrock โคตรโหด แถมใน Minecraft Bedrock ถ้าจะถือโล่ก็ต้องกดย่อก่อน ย่อไปทำไมวะเนี่ย ตอนนี้ Java ก็เอาไป สอง คะแนนแล้วกัน แล้วผมก็ไปอ่านเจอใน Reddit เขาบอกว่า Bedrock ก็มีบั๊กเยอะกว่า ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่อันเดียวอะนะ มีอีกหลายคนเลยที่บอก Java เอาไปแค่หนึ่งคะแนนแล้วกัน redstone ใน Bedrock ดูง่ายกว่า เอาไปเลยอีกหนึ่งคะแนน ซึ่งข้อนี้ผมก็ว่าแล้วแต่คนอะนะ ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่น เช่นถ้าหากเราเจอม็อบเยอะๆใน Java ผมก็บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ แต่ใน Bedrock นี่มันฝันร้ายชัดเลย ซึ่งมันก็เป็นที่ผมอะนะ เพราะว่าผมก็ชินกับอาวุธใน Java ไปแล้ว แต่ว่าถ้าหากเราเรียนรู้ redstone หรือว่า command ผมก็มองว่าใน Bedrock มันก็ง่ายกว่าเยอะเลย ถ้าหากความรู้ยังไม่แน่นพอ แต่ผมก็สามารถใช้ใน Java ได้ แบบสบายหายห่วง ซึ่งมันก็เหมือนเราเล่นเกมเดียวกัน แต่แค่เรียนรู้มาคนละแบบเท่านั้นเอง ผมก็จะให้ สิบ คะแนนทั้งคู่แล้วกันนะ เรื่องที่ สี่ performance หรือว่าความลื่นระหว่างที่เราเล่นเกมนั่นแหละ เกมที่สนุกสำหรับผม มันต้องไม่กระตุก ซึ่งผมก็เป็นผู้เล่น Java อยู่แล้วอะนะ อันนี้ผมก็จะไม่ test อะไรมากแล้วกัน เพราะว่าคนที่เล่น Java ทุกคนก็คงน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ว่าถ้าหากเราวิ่งเปิด map หรือว่าเจอม็อบเยอะๆคอมเราก็อาจจะกระตุกแน่นอน ซึ่งผู้เล่น Java ก็ ก็รู้กันอยู่แล้วนั่นแหละ อันนี้ผมก็จะไม่ค้านแล้วกัน ว่าใน Bedrock มันก็ลื่นกว่าจริงๆ แต่สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยเกี่ยวกับ Bedrock ก็คือเวลาเราสับหน้าจอนี่แหละ ทุกครั้งที่เราสับเข้ามาเกมใหม่ มันก็ต้องโหลดใหม่ตลอด ซึ่งผมก็หงุดหงิดมากเลยอะนะ ผมจะให้คะแนน Bedrock ที่ เก้า คะแนน และ Java ที่ หก คะแนนแล้วกัน ข้อที่ ห้า การเล่นออนไลน์ ซึ่งอันนี้ผมก็ให้คะแนนไปแล้วอะนะ โดยให้ แปด คะแนนทั้งคู่ แล้วเหตุผลมันคืออะไรน่ะเหรอ ผมมองว่าการเล่นเซิร์ฟเวอร์ใน Minecraft Java มันสนุกกว่าจริงๆ ทั้งเซิร์ฟต่างประเทศและก็เซิร์ฟไทย ซึ่งเซิร์ฟไทยบางเซิร์ฟ Minecraft Bedrock ก็เข้าไม่ได้อะนะ และส่วนใหญ่เซิร์ฟในไทยก็เป็นของ Java ซะหมดเลย แต่ว่า Minecraft Bedrock ก็มีดีตรงที่เล่นกับเพื่อนได้ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ test จริงอะนะ แต่ไปหาข้อมูลแล้วมันก็เล่นได้จริงๆ แค่ add เพื่อนใน Xbox เท่านี้ก็เล่นได้แล้ว แต่ว่าใน Minecraft Java เราก็ต้องไปหาวิธีเปิดเซิร์ฟที่ใช้คอมเราเป็นตัวเปิดเอง หรือไม่ก็ต้องไปหาเว็บ แต่เปิดแบบฟรีเซิร์ฟมันก็ lag เหลือเกิน ซึ่งทั้งคู่ก็มีเหลี่ยมเหมือนกันนะนะ แต่ว่าถ้าหากต้องจ่ายแพงขนาดนี้ใช้คอมตัวเองเปิดเซิร์ฟง่ายกว่า ซึ่งสองเวอร์ชันนี้ก็มีดีต่างกันนะนะ แล้วแต่ว่าจะเลือกเลยว่าอยากเล่นเวอร์ชันไหน ข้อที่ หก การเล่น crossplay ซึ่งมันก็ไม่ใช่การแต่งตัวนะ แต่ว่าเป็นการเล่นหลายแพลตฟอร์มมากกว่า ซึ่งอันนี้ผมก็ spoil เลยแล้วกัน ว่า Java ก็ได้แค่ สาม คะแนน แต่ว่า Bedrock ก็ได้ไป สิบ คะแนนเลย เจ็บใจเว้ย แต่ก็ต้องยอมรับอะนะ ว่าใน Minecraft Bedrock เล่นได้ทั้งในคอม ในโทรศัพท์ แล้วก็ยังเล่นใน Xbox ได้อีก ถ้าในมุมของผมมันก็สบายมากเลยอะนะเฮ้ย นั่งเล่นบนคอมมันเมื่อยอะไปนอนเล่นบนเตียงแล้วเปิด Xbox ดีกว่า หรือไม่ก็เฮ้ย อยู่บนรถไฟอ่ะ ไม่ถึงบ้านสักที เปิดโทรศัพท์เล่น Minecraft ดีกว่า นั่นแหละครับ ผู้เล่น Minecraft Bedrock แล้ว Java เอามาจากไหน สาม คะแนน ก็ง่ายๆอ่ะนะ ลง mod อันนี้ต่อจอยเข้าคอม แล้วก็เอนหลังเล่นได้เลย หรือจะยกคอมไปต่อในทีวีก็ได้อ่ะนะ แล้วแล้วแต่ละกัน ข้อที่ เจ็ด ความน่าสนใจ ซึ่งผมก็จะเขียนว่าการเล่นได้นานอ่ะนะ แต่ว่ามันก็ยาวไป ซึ่งในการเล่นปกติ ผมก็มองว่ามันก็เล่นได้นานเท่ากันอ่ะนะ แล้วแต่ว่าจะเบื่อก่อนหรือว่าเบื่อหลัง แล้วถ้าสมมติผมเบื่อ Minecraft ปกติแล้ว อยากเล่นแบบมี mod บ้างล่ะ เล่น Bedrock เหรอ ผมไม่อยากเสียตังค์สามสี่ร้อยในการซื้อ mod ด้วยสิ มาเล่น Java สิ mod ฟรีนะ Resource Pack ก็ฟรี shader ยังฟรีอีกแถมมี mod pack ด้วยเหมือนกัน mod pack ก็มีเป็นหมื่นเลยอะนะ และ สาม อย่างที่เหลือรวมกัน ก็มีเป็นแสนเลยเหมือนกัน และที่สำคัญก็คือมันฟรี ซึ่งผมก็จะให้ Java ที่ สิบ คะแนน แล้ว Bedrock ที่ สาม คะแนนแล้วกัน แล้ว สาม คะแนนของ Bedrock มันมาจากไหนล่ะเออมันนอนเล่นบนเตียงได้ยังไงล่ะ นั่นก็ถือว่าเล่นได้นานกว่าเหมือนกัน ข้อที่ แปด ความชอบส่วนตัว ซึ่งอันนี้มันก็ได้แค่ ห้า คะแนนอะนะ มาพูดของฝั่ง Java ก่อนเลยดีกว่า mod shader resource pack ไม่ต้องเสียตังค์เลย แถมมีเยอะกว่าด้วย พวกฟาร์มหรือว่าบ้านต่างๆ ก็มีคลิปสอนเต็ม YouTube เลย ซึ่งฟาร์ม auto บางอัน Bedrock ก็ใช้ไม่ได้อะนะ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ ใช่ Java เซิร์ฟเยอะกว่าจริงๆ ผมก็ชอบแอบไปเล่นเซิร์ฟไทยด้วยเหมือนกัน ตอนที่ผมว่างมากๆอะนะ แล้วฝั่ง Bedrock ล่ะ ผมปลื้มอะไรมากที่สุด เราสามารถโยนยาลงหม้อได้ เล่นกับเพื่อนได้โดยที่ไม่ต้องเปิดเซิร์ฟก็ก็มีแค่ สอง อย่างนี้แหละ โดยที่ผมก็จะให้ Java ห้า คะแนน แล้วก็ Bedrock สองจุดห้า คะแนนแล้วกัน และบทสรุปของคลิปนี้ก็คือ Java ได้ไปที่ หกสิบ คะแนน และ Bedrock ได้ไปที่ ห้าสิบห้า คะแนน แต่ว่าถ้าหากตัดข้อท้ายออก Java ก็อยู่ที่ ห้าสิบห้า คะแนน ส่วน Bedrock ก็ ห้าสิบสองจุดห้า คะแนน ซึ่งนั่นก็แปลว่า Java ก็เป็นผู้ชนะในคลิปนี้ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถสรุปกันได้อะนะ เพราะว่าคนเราก็มีความชอบไม่เหมือนกัน สไตล์การเล่นไม่เหมือนกัน ซึ่งมันก็อยู่กับเพื่อนๆนะ ว่าชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน และถ้าหากใครชอบ Java มากกว่า หรือว่า Bedrock มากกว่า ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันนะ ว่าทำไมถึงชอบเล่น Java หรือว่าชอบเล่น Bedrock ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆทุกคนคิดยังไง แล้วผมก็จะเขียนความรู้สึกของผมที่ได้เล่น Minecraft Bedrock เป็นจำนวนหนึ่งไว้ท้ายคลิปแล้วกัน แต่มันก็ถึงเวลาที่ผมต้องไปแล้วแหละ and see you guys next video bye bye.